ันต้องตาต้องใจมันสุกใสชวนมองไม่ว่าใครต่างปองเข้าครอบครองสิ่งนั้นลงไหลไฟฟันมันคือทองมาเลยวมดโอรีลาด้วยเหรอ

Mm-mm. <laughs> 我搞忘。<laughs> ตามเรื่องเรื่องร้องอยู่ที่ได้ไม่หม่นหมอรักสมีสองมีพลังแรงธาตุบริสุทธิ์ตืนสวรรค์สันร้างต่างคปยควา้าลาควาว